พบกับนิตยสารคอหุ้น Power Time Magazine ทันเหตุการณ์ข่าวการเงินการลงทุน เศรษฐกิจและอสังหาริมทรัพย์ จำหน่ายแล้วที่ร้านหนังสือชั้นนำทั่วประเทศ
เป็นเวลาเกือบ6 ปีแล้วที่มีบุคคล2กลุ่มคือนายนพพรสุวิพัฒน์และพี่กับน้องของผมคือคุณกฤษและคุณกรณ์ที่ได้ทำการเผยแพร่ให้ข่าวเกี่ยวกับที่พวกเขาฟ้องคดีผมและคุณหญิงกอแก้วโดยใช้วิธีการที่ให้ข่าวที่เบี่ยงเบนประเด็นโดยไม่ให้ข้อเท็จจริงที่ครบถ้วนเพื่อทำให้ผู้ติดตามข่าวเกิดความเข้าใจผิดว่าผมไปโกงนายนพพรไปโกงพี่น้องซึ่งทำให้ผมและคุณหญิงกอแก้วภรรยาและลูกๆของผมเสื่อมเสียชื่อเสียงและได้รับผลกระทบต่างๆมากมายเราเลือกที่จะไม่ตอบโต้และรอให้ศาลมีคำพิพากษาครบทุกคดีจึงค่อยออกมาชี้แจงข้อเท็จจริงทีเดียวเพื่อให้เกิดความชัดเจนในเรื่องราวที่เกิดขึ้นความจริงคืออะไรใครกันแน่ที่โกงเมื่อวันที่ 5 กรกฎาคมปีที่แล้วและวันที่ 28 กันยายนที่ผ่านมาศาลอาญารัชดาและศาลอาญาใต้ตามลำดับได้มีคำพิพากษายกฟ้องทั้งสองคดีในเรื่องที่พี่กับน้องได้คุณพ่อมาฟ้องผมและคุณหญิงกอแก้วในข้อหาใช้เอกสารปลอมและปลอมเอกสารเมื่อวันที่ 31 ตุลาคมที่ผ่านมาคือเมื่อ 2 วันที่ผ่านมาเนี่ยครับที่ศาลแขวงพระนครใต้ซึ่งเป็นคดีที่นายนพพรได้ฟ้องผมและพวกในคดีที่เรียกว่าโกงเจ้าหนี้ซึ่งเป็นคดีอาญาซึ่งเป็นคดีสุดท้ายที่ผมรอฟังคำพิพากษาอยู่ศาลก็ได้มีคำพิพากษายกฟ้องจำเลยทุกคนเช่นเดียวกันวันนี้ผมจึงพร้อมที่จะชี้แจงข้อเท็จจริงอย่างครบถ้วนเพื่อชี้แจงให้เห็นถึงการเบี่ยงเบนประเด็นที่ทำให้ผมเป็นคนผิดทั้งที่พยานหลักฐานชัดเจนแล้วว่าผมไม่ได้ทำผิดใดๆเรื่องทั้งหมดที่เกิดขึ้นเนี่ยครับเกิดขึ้นจากที่ผมไปซื้อบริษัทวินเนจี้จากนายนพพรซึ่งได้หลบหนีออกจากประเทศไทยเป็นผู้ต้องหาหนีคดีอาญาเรื่องทำร้ายร่างกายและหน่วงเหนี่ยวกักขังซึ่งกระทำการผิดมาตรา 112 ของประมวลกฎหมายอาญาเกี่ยวเนื่องด้วยจึงมีความจำเป็นต้องขายหุ้นออกมาเป็นการขายหุ้นแบบขายขาดนะครับและได้โอนหุ้นให้ผมก่อนแล้วค่อยชำระเงินที่หลังเพื่อแก้ไขปัญหาของบริษัทวินเอเนจีที่ไม่สามารถกู้เงินเพื่อดำเนินการกิจการต่อไปได้แต่ปัญหาที่คุณนพพรเป็นผู้ถือหุ้นใหญ่ทางการจึงไม่ให้สินเชื่อซึ่งเมื่อผมรับโอนหุ้นมาผมได้มีการชำระเงินงวดแรกเมื่อปลายปี 2518 จำนวนเงิน 90.5 ล้านเหรียญสหรัฐหรือประมาณ 3,000 กว่าล้านบาทซึ่งเมื่อนายนพพรได้รับเงินจากผมไปแล้วนายนพพรได้ไปฟ้องเพื่อขอหุ้นคืนซึ่งเขาแพ้คดีอนุญาโตตุลาการได้บังคับให้เขาปฏิบัติตามสัญญากับผมคือให้รับชำระเงินค่าหุ้นส่วนอื่นๆต่อไปเอาหุ้นคืนไม่ได้ผมจึงชำระเงินอีกจำนวน 15.75 ล้านเหรียญหรือประมาณ 3,000 ล้านบาทให้กับคุณนพพรไปตั้งแต่ต้นปี 2560 ซึ่งครบตามสัญญาเหลือเพียงเงินโบนัสที่ยังโต้แย้งกันอยู่ในคดีของศาลไทยเท่านั้นเมื่อนายนพพรได้รับเงินไปแล้วแต่ไม่ได้หุ้นคืนก็ไปฟ้องคดีอื่นๆตามอีกหลายคดีครับไม่ว่าจะเป็นที่เขตปกครองพิเศษฮ่องกงในประเทศไทยและในประเทศอังกฤษคดีทุกๆคดีนะครับที่เขตบริหารปกครองพิเศษฮ่องกงในประเทศไทยศาลตัดสินให้คุณหญิงกอแก้วและผมชนะทุกคดีมีเพียงศาลอังกฤษเพียงศาลเดียวที่ตัดสินบนกฎหมายไทยตัดสินให้คุณหญิงและผมแพ้คดีต้องชดใช้เงินจำนวนมหาศาลให้แก่นายนพพรโดยศาลอังกฤษนี้อ้างชอบความชอบธรรมที่จะฟังความจากนายนพพรเพียงข้างเดียวโดยได้เขียนคำพิพากษาทำนองที่ว่าความเห็นว่านายนพพรเป็นผู้สุจริตโดยไม่โต้แย้งหรือเขียนถึงบรรดาข้อเท็จจริงต่างๆที่ฝ่ายผมได้นำสืบไว้ว่านายนพพรเป็นคนไม่สุจริตไว้ในคำพิพากษาเลยนะครับผมขอยกตัวอย่างนะครับ4ข้อข้อแรกนายนพพรถูกพิพากษาจำคุกโดยศาลชั้นต้นและศาลอุทธรณ์ในประเทศไทยจากความผิดฐานยักยอกทรัพย์เรื่องที่2คือนายนพพรเป็นผู้ต้องหาหนีคดีอาญาเรื่องทำร้ายร่างกายและหน่วงเหนี่ยวกักขังและกระทำผิดมาตรา 112 ของประมวลกฎหมายอาญาข้อที่3นายนพพรถูกศาลฮ่องกงพิพากษาว่าจงใจปกปิดข้อเท็จจริงที่สำคัญในการดำเนินคดีที่ศาลฮ่องกงและข้อ4ครับนายนพพรได้ขัดขวางไม่ให้ผมหาเงินกู้มาชำระค่าหุ้นให้ทันแก่นายนพพรได้ภายในเวลาที่กำหนดเพื่อให้ผมผิดนัดแล้วนายนพพรจะได้อ้างเป็นเหตุบอกเลิกสัญญาซื้อขายเพื่อเรียกเอาหุ้นวินเอเนจีคืนที่ได้ขายมาแล้วให้กับผมเนี่ยโอนคืนให้กับเขาทั้งหมดตามที่เขาวางแผนไว้ซึ่งในสุดผมก็เป็นฝ่ายชนะคดีซึ่งเรื่องที่อังกฤษนะครับนายนพพรได้ใช้สื่อที่วางแผนเอาไว้ประโคมข่าวอย่างหนักโจมตีทันทีว่าผมและคุณหญิงโกงเขาในคำพิพากษาที่ศาลอังกฤษเนี่ยนะครับที่ได้ใช้กฎหมายไทยที่ถูกศาลแขวงพระนครใต้ตัดสินกลับแล้วเมื่อวันที่31ตุลาที่ผ่านมาในคดีที่นายนพพรฟ้องผมเป็นคดีอาญาว่าโกงเจ้าหนี้โดยศาลไทยได้พิพากษาว่าไม่มีการโกงเจ้าหนี้และให้ยกฟ้องรายละเอียดเรื่องสัญญาซื้อขายการซื้อหุ้นวินเนจีทางอ้อมผ่านบริษัทที่ผมเป็นผู้ถือหุ้นใหญ่และผ่านทางบริษัทที่นายนพพรเป็นผู้ถือหุ้นใหญ่คดีกับนายนพพรในศาลไทยที่กลับคำพิพากษาอังกฤษที่ว่าไม่มีการโกงเจ้าหนี้เดี๋ยวผมจะขออนุญาตให้คุณวีระวงศ์เป็นผู้อธิบายต่อสำหรับเรื่องผมกับพี่น้องเป็นเรื่องที่คุณพ่อมาเกี่ยวข้องด้วยเป็นเรื่องที่ผมเสียใจที่สุดครับไม่เคยคิดว่าจะเกิดในชีวิตของมูลเหตุเกิดเรื่องนี้เนี่ยเนื่องจากหุ้นวินเนจีที่ผมซื้อจากนายนพพรเพราะพี่น้องต้องการหุ้นบริษัทวินเอเนจีที่ผมเป็นผู้ซื้อมาเป็นของเขาจำนวน 49% แบบฟรีๆครับโดยผมเป็นผู้ลงทุนคนเดียวไม่ได้เป็นกงสีไม่มีความจำเป็นที่ต้องมาหารสามคุณกฤษได้เพิ่งให้ได้สัมภาษณ์ครับถึงเรื่องธุรกิจกงสีผมไม่แน่ใจว่าหมายถึงอะไรเพราะทรัพย์สินที่ถือร่วมกันและรอเวลาแบ่งปันกันก็มีเพียงทรัพย์มรดกหลายรายการที่คุณแม่คือคุณหญิงพรทิพย์ณรงค์เดชกำหนดไปชัดเจนในพินัยกรรมให้แบ่งกันระหว่างพี่น้อง3คนตามเจตนาของลงของคุณแม่โดยกำหนดให้คุณกฤษเป็นผู้จัดการมรดกปัจจุบันยังไม่มีการแบ่งออกมาครับส่วนธุรกิจที่คุณกฤษคุณกรและผมเป็นผู้ถือหุ้นร่วมกันโดยถือหุ้นคนละ1ใน3ก็มีเพียงบริษัท KPN Land เท่านั้นครับซึ่งในอดีตผมได้ทำหน้าที่ดูแลธุรกิจนี้ให้กับครอบครัวด้วยความเต็มใจจนกระทั่งเมื่อเกิดความขัดแย้งเรื่องของหุ้น Wind Energy ผมจึงโดนกันออกมาไม่ได้ร่วมบริหารหรือร่วมตัดสินใจใดๆรวมทั้งการที่บริษัท KPN Land เข้าไปเป็นผู้ถือหุ้น ของบริษัทไรมอนแลนด์จำกัดมหาชนด้วยทั้งๆที่ผมถือหุ้น1 ใน 3ครับนอกจากบริษัท KPN Land แล้วเนี่ยผมยังสนใจทำธุรกิจด้วยตนเองเสมอมาเพราะเติบโตมากับคุณพ่อคุณแม่ที่ปลูกฝังและสอนให้ขยันทำมาหากินด้วยความสุจริตธุรกิจส่วนตัวของผมปัจจุบันมีสถาบันดนตรี KPN ซึ่งเป็นธุรกิจที่ผมรักและภูมิใจมากเลยครับเพราะผมทำตามความปรารถนาของแม่ปัจจุบันนี้เรามี 26 สาขาทั่วประเทศส่วนธุรกิจโรงพยาบาลนวเวชผมได้ร่วมทุนกับผู้ถือหุ้นอีก2บริษัทที่ผ่านมาเมื่อมีธุรกิจที่น่าสนใจผมจะชวนพี่กับน้องก่อนเสมอว่าสนใจร่วมลงทุนด้วยหรือไม่เช่นเดียวกับการที่ผมเข้าไปซื้อหุ้นบริษัทวีเนจีผมได้ถามพี่น้องว่าสนใจจะร่วมทุนด้วยหรือไม่ผมได้คำตอบว่าเพ้อฝันเขาปฏิเสธที่จะไม่ลงทุนกับผมผมจึงเดินหน้าจัดหาเงินทุนด้วยตนเองเพราะผมเชื่อว่าธุรกิจนี้เป็นธุรกิจที่มีอนาคตและเมื่อผมได้เข้าไปบริหารกิจการของวีเนจีจนกระทั่งมีกำไรสามารถจ่ายเงินปันผลได้พี่กับน้องผมก็มากล่าวอ้างว่าได้ร่วมลงทุนด้วยผมได้ชี้แจงไปว่าเป็นเรื่องที่ไม่ถูกต้องและไม่เป็นธรรมแต่คุณกฤษกับคุณกรณ์ได้ยื่นฟ้องผมที่ศาลกรุงเทพใต้ครับบังคับให้ผมโอนหุ้นบริษัทวีเนจีให้เขาของทั้งสองคนรวมกัน 49% แบบฟรีๆโดยได้อ้างว่าร่วมลงทุนด้วยซึ่งศาลแพ่งกรุงเทพใต้ได้มีคำพิพากษาว่าทั้งสองคนไม่ได้ร่วมลงทุนหรือจ่ายเงินค่าหุ้นวีเนจีร่วมกับนอกจากนี้ยังไปฟ้องคดีอาญาครับว่าคุณหญิงกับคุณหญิงกอแก้วและผมร่วมกันปลอมและใช้เอกสารปลอมเพื่อการกดดันให้ผมยอมจะแบ่งหุ้นวีเนจีให้กับเขาทั้งสองคนซึ่งศาลได้ยกฟ้องคดีนะครับผมเชื่อว่าในส่วนคดีเมื่อกี้คุณอภิวุฒิได้อธิบายท่านสื่อมวลชนทุกท่านแล้วการแถลงข่าวเรื่องปลอมเอกสารก็เพื่อเบี่ยงเบนความสนใจกับผลของคดีที่ยกฟ้องทั้งสองคดีหญิงกอแก้วไม่ได้ปลอมผมไม่ได้ปลอมเอกสารและไม่ได้ใช้เอกสารปลอมคุณกฤษและคุณกรณ์ก็ไม่เคยให้ข่าวครับว่าศาลแพ่งกรุงเทพใต้ได้พิพากษายกฟ้องว่าคุณกฤษและคุณกรณ์ไม่ได้ร่วมลงทุนซื้อหุ้น วีเอเนจีกับผมเลยเท่ากับไม่มีสิทธิ์ใดๆในหุ้นวินที่พยายามออกสื่อแบบเท็จทั้งสิ้นครับว่าผมโกงนอกจากนี้คุณกฤษก็ไม่เคยให้ข่าวเลยครับว่าถูกผมฟ้องว่าเป็นผู้จัดการมรดกที่ไม่ยอมแบ่งมรดกตามเจตนารมณ์ของแม่ที่เขียนไว้ในพินัยกรรมให้แก่ผมและหลานๆตั้งแต่ปี 2556 นับจากวันที่แม่จากเราไปเป็นเวลา10 ปีแล้วครับคุณกฤษเองก็ยังมีพฤติการเหยียดบางค่าเช่าที่ดินซึ่งเป็นทรัพย์มรดกที่ตกทอดมาถึงลูกทั้ง3คนเอาไปเป็นของตนเองแต่ผู้เดียวครับซึ่งผมได้ฟ้องเรื่องนี้ที่ศาลแขวงกรุงเทพใต้และศาลเห็นว่าเป็นเรื่องที่ผิดกฎหมายจนมีคำพิพากษาลงโทษจำคุกคุณกฤษในเวลา 12 เดือนโดยไม่รอลงอาญาและมีพฤติการในลักษณะเดียวกันนี้อีกซึ่งคุณกฤษอาจจะต้องรับผิดชอบอาจจะต้องรับผิดเพิ่มอีกในหลายกรณีครับที่ผ่านมาผมเห็นว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องภายในครอบครัวจึงไม่ต้องการพูดผ่านสื่อเพราะเป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อนแต่คุณกฤษและคุณกรณ์ได้ใช้สื่อในการให้ร้ายกล่าวหาผมว่าเป็นคนโกงพี่โกงน้องทำให้ครอบครัวมีปัญหาจนเกิดความแตกแยกภายในครอบครัวผมจึงถูกบังคับด้วยสถานการณ์ที่ออกมาชี้แจงข้อเท็จจริงให้ครบเพื่อที่สรุปได้ว่าใครกันแน่ที่โกงแม้ว่าหลายปีที่ผ่านมาผมจะไม่ได้มีโอกาสเข้าไปพบพ่อที่บ้านไม่รับแม้แต่โอกาสให้เข้าไปหาคุณพ่อไม่ว่าลูกผมหรือหลานก็ไม่สามารถพบคุณพ่อได้อยากจะเรียนครับว่าผมและลูกๆยังเคารพคุณพ่ออย่างสูงเช่นเดิมและรอวันที่เขาไปกราบคุณพ่อนี่ผมขอขอบคุณสื่อมวลชนทุกท่านที่สละเวลามาในวันนี้ขอบคุณทุกท่านที่เป็นกำลังใจผมมาตลอดขอบคุณครับ